โอ๊ย มันตึงเนี่ย โอ้
เอามา
โอ้
มันย่ำวิด
มีการล้มอยู่ครับผม
อ๋อ มีก๋านล้มมาเป๋นหยัง
อะไร
นี่ นี่
โอ้ บ่ได้ผ่อ
คอนเทนต์ คอนเทนต์ได้แล้วครับผม เฮ้ย เป็นไร
เอาใหม่ เอาใหม่ มันย่ำวิด อะจืบ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปะกั๋นแหมแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมอยู่ตี้ไหนครับ ลุงชัย วันนี้เฮาอยู่ตี้ไหน
อยู่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ จอกตั้งละ วันนี้ผมอยู่ตี้ตากนะครับ
ครับ
อำเภอแม่ระมาดก้า อำเภอแม่ระมาด วันนี้ผมมาหยัง วันนี้ผมมางาน
ครับ
ของน้องกบ มายเมศวร
ครับผม
นี่เลย เจ้าตั๋วมาแล้ว นี่น้องกบ
เชิญครับผม
อ๋อ คือขับ
ปิ๊กเชียงใหม่แล้วครับ
ปิ๊กเจียงใหม่เลย อันนี้ใจ๋
ปิ๊กเชียงใหม่เลย
ขับปิ๊กเจียงใหม่เลย
แม่น ใช่แล้วครับ
โอ้ สุดยอดกะเนาะ เปิ้นฮื้อ
เออ ขับแฮงๆ เลย
ก็ขับแฮงๆ
พูดเหนือได้นิดหน่อย
อู้ได้ก่อ
กำเมือง
ฮาใค่ตี๋นตั้ง เอลองพูดนะ ฮาใค่ตี๋นตั้ง คิงตกรถ
ฮาใค่ตี๋นตั้ง
คิงตกรถ ม่วน แสดงว่าคิงน่าฮัก
ไม่เข้าใจอะไร กินข้าวหรือยัง
เออ ใช่
กินแล้ว
อ๋อ
เออ ถ้าเปิ้นฮ้อง เปิ้นถามว่า ฮาใค่ตี๋นตั้งตกรถเนี่ย หมายความว่าใหญ่ ถามบอกเปิ้น
ฮาใค่ตี๋นตั้ง
คิงตกรถ ฮาใค่ตี๋นตั้ง คิงตกรถ
อ๋อ ฮาใค่ตี๋นตั้ง คิงตกรถ อ๋อ ขาตั้งมันยังไม่ได้ตั้งใช่ไหมครับ
แม่นก่อ อ๋อ อู้เปิ้น ตอบเปิ้น
คิงยังมาลองตี๋นตั้งผ่อ
อ๋อ มา มา ลองครับผม
เอามา
เอามัน
เดี๋ยวมันต้องเอาลงยังไง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เออ
แล้วเอาลงยังไงอ่ะ
เออ เอาจะเอาลงแล้วครับผม นี่ ผมเอาลงเลยนะผม นี่
แค่เนี้ย
ไป ขับไปครับผม
เดี๋ยวก่อน
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เอาก่อน แอลจะไปเกาะอะไร โอ๊ย
มันตึงเนี่ย โอ้
มาเออ
เอามาขึ้น
โอ้
มันย่ำวิด
มีการล้มอยู่ครับผม
อ๋อ มีก๋านล้มมาเป๋นหยัง
อะไร
นี่ นี่
โอ้ บ่ได้ผ่อ
คอนเทนต์ คอนเทนต์ได้แล้วครับผม เฮ้ย เป็นไร
เอาใหม่ เอาใหม่ มันย่ำวิด
ได้ครับ
เออ บ่เป๋นหยัง เอาใหม่เนาะ เอาอีกรอบได้ไหม
เอาละ
ได้ ได้ ได้ครับ
เอามา เอารอบ
มาเอาละ
รอบนึงนี่
หาขอพอทีก่อน
สมอยแห้ง
อ่ะ บ่ได้ว่าอีกสมอยครับ ว่าขอพอทีก่อน โอ้ เจ็บแต๊เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ต้องรีบผ่าตัดด่วนครับผม
เอาผ่าตัด ผ่าตัดมา
หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวความคาถาไว้ก่อน
เอาคาถา
เอามา มา มา มา
เบียร์ขวดเดียวหายแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวขอนั่ง
โอเค น้องขอโทษนะ
เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม
ที่ไม่เคยขับ
อ๋อ
ที่บ้านขับแต่ควาย
ไม่เป็นไร มันถือว่าแบบรถใหม่ครับ มันต้องมีการเจิม
นี่
อ๋อ มีการเจิมเกิดขึ้น
ได้เจิมแล้ว
อ๋อ เจิมแล้ว
ใช่ ใช่ ครั้งแรก ใช่ครับผม
เดี๋ยวเอาลุงชัยมาอีกรอบ
จะพาลุงชัยนอนนะครับ
เพราะว่าที่บ้านขับแต่ควายนะ
เดี๋ยวเนอะ
เดี๋ยวอยู่เฉย กอด กอดแอว กอดแอว
จับดีๆ นะครับผม
โอ้ ปล่อยไป ปล่อยไปจ้า
อันนี้ของแต๊เนอะ
ก้อย ก้อย ปอ ปอ ปอ
ไปใกล้ๆ กัน เอาละ ผมฟังลงแต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาแหมรอบนึง
โอ้ มาแล้วเซม
เอา อันนี้
ไอ้หยังบะ
รถใหม่จริงๆ นะครับ เจิมให้แล้ว เจิม
อันนี้คือแบบไม่ต้องห่วงแบบ ไอ้หนักๆ แล้ว
ไม่ต้องห่วงหนักๆ แล้ว กบไม้เมศวรบอกครับ อะจื
อะจืบ
ครับผม สวัสดีครับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ผมอยู่ที่ไหนครับลุงชัย ผมกับลุงชัยอยู่ที่ตาก
ครับผม
อำเภอแม่ระมาดนะครับ วันนี้
อำเภอแม่ระมาด จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัด แม่นวะ แม่นเจียงใหม่วะ
จังหวัดเจียงใหม่ห้าอย่าง นี่มันจังหวัดตาก
อ๋อ จังหวัดตาก วันนี้เฮามาอย่างกั๋นครับ วันนี้มาแสดงความยินดีนะครับ ในการเปิดร้านของน้องกบ ไม้เมศวร
ครับ
นะครับ วันนี้ผมกับลุงชัยก็ได้รับเกียรติจากน้องกบนะครับ
เปิดร้านอะไรครับผม
เปิดร้านหยัง
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหเฮ้ย
<laughs>
ครับผม เปิดร้านอาหาร
ครับ
เปิดร้านอาหารครับ วันนี้ก็ได้เจอนะครับ ศิลปินหรือว่ากลุ่มเน็ตไอดอลทั่วประเทศเลย กำลังทยอยมากั๋นนักขนาดนะครับสำหรับมาในงานนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆ โดยรอบเลยนะครับ ไป โอเคขอบพระคุณครับน้องกบ
จัดไปครับผม ขอบคุณครับ
มาน้องกบพาทัวร์กัน
ครับผมวันนี้ก็จะเป็นแบบการทำบุญร้านอะไรก่อนนิดหน่อยแล้วก็มันจะร้านอาหารเพราะว่าเราจะมีพ่อครัวอยู่ข้างในครับใช่เดี๋ยวเราจะมาติดป้ายร้าน
อ๋อมีพ่อครัวอยู่ข้างใน ครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ขายอะไรครับน้องกบตั้งใจไว้
ขาย ก็จะมีอาหารแบบ ชาวกะเหรี่ยงเลย
ข้าวกะเหรี่ยง
แบบไก่บ้านไก่อะไรแบบ คือแบบมันจะ feel แบบรู้สึกว่าเราอยู่บนเขาบนดอยอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ๋อ ขายที่ยังบ่เคยหัน
ใช่
ขายที่ยังบ่เคยลิ้มลองประเภทอาหารของชาวกะเหรี่ยงนะครับอันนี้เป็นชาวกะเหรี่ยง
ใช่ครับ ใช่ครับ
100% เลยอาหาร
ก็จะมีพวกอาหารอย่างอื่นตามสั่งก็ได้ครับผม
ตามสั่งก็ได้
ตามสั่งก็ได้สเต็กก็มีสเต็กแบบผสมผสานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อมีด้วย
ใช่ครับผม
โอ้ครับผมครับผมมา
ครับผม ข้าว
จะเข้าไปดูข้างในไหมนี่ดูรถเก่าเหรอ
ใช่ผมเอาแล้ว อันนี้ก็ดีไซน์หน้าร้านอะไรเงี้ยครับผม
นี่เป็นครับดีไซน์หน้าร้านนี่เป็นรถเก่า
ใช่ครับผม ใช่เก่าดั้งเดิมโบราณพันปี
พัดโอ
เนี่ยเหมือนชุด้เราแล้วครับใช่ครับผม
โอ้ครับผมป้าลูกชาย
ใช่ อันนี้ก็จะโซนน้ำโซนอะไรครับผม
อันนี้ นะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับจะทำบุญเลี้ยงพระ เพื่อทำการเปิดร้านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่ผู้ประกอบการและร้านค้าครับผมขอให้รวยๆเฮงๆเลยครับผมสำหรับงานของน้องกบ
ใช่ครับผม ใช่แล้วครับผม ขอบคุณครับ ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถใครผ่านที่แม่สอด
ก็สามารถ
ท่าสองยางก็สามารถ
แวะได้
แวะได้เลยครับผมยินดีครับ
ครับแวะอุดหนุน ครับแวะอุดหนุนกันได้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมงานไว้
ใช่ครับผม อันนี้เราชิวๆแล้วครับผม
ครับผมเร็วๆชิวๆนี่ครับสำหรับวันนี้ก็มีแขกผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับเอาหัวมงมาถึงได้
ใช่ ใช่ครับผม
พี่โอด้วยนะคะพี่โอเชิญเลยค่ะ
เอาหัวมงได้ไหมเอาหัวมงได้จัดไป
ลุงชัยก่อนจะตีกล่องยังสื่อก่อนนะเจ้า
เอาโอ้โห
เนี่ยไม่ค่อยสื่อเลยนี่ไง พี่อะไรด้วยค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะยูทูบเบอร์เมืองไทยแล้วก็จากทางดอยนะคะวันนี้มารวมกันกว่า
ไป เอา
อะไรเอ๊ะธรรมดาเอาปรบมือสิคะรออะไร
นี่มันสิงโตไม่ใช่ครับ
ไปหมดเลยค่ะลุง
โอ้วันนี้ดีเนอะ มีโอกาสได้เจอนี่ FC เลยครับ
ไอ้เสียงขโมยไหนเสียงขโมยนึงเจ้า
อ๋อครับผมเอาผมด้วยเนาะ
เนาะไม่เดียวนะค่ะ
ครับ โอเคขอบพระคุณครับ ชาวบ้านจะรำคาญ
อ่ะท่านลองเลยค่ะลองเลยค่ะ
มาขอทีนึงครับมา
เชิญนะคะ
ขอทีนึง
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เจอแล้วครับ FC ผมเป็น FC พี่เขานี่เลย ยินดีเลยวันนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้เจอตัวจริง
ตีตะตักกองเนอะ
เพราะว่า
ใส่
ไม่เคยเจอแล้วใฝ่ฝันที่อยากจะได้เจอ ครับ
อ่ะเป็นมา
ขอบคุณครับ
เหมือนจะเพราะนะคะ เพลงเอาปรบมือหน่อยค่ะเป็นกำลังใจนะไม่มีสวยโชว์เดี่ยวไหมคะ
เอ็มคนตัวลายครับ
ลองดูลองดู
วันนี้ต้องเจอชัยลาวา
อาจจะคู่ซ้อมมาอย่างดีแล้วก็ได้
เจอเพื่อนผมหน่อย เพื่อนมานี่เลย มึงมานี่เลย
น้องๆหัวเราะกันเชียว
เดี๋ยวจัดเวทีเลย
ลอง
วันนี้จัดเวทีกลางแจ้ง ได้ก่อน
มาลุงชัยเต้นค่ะลุงชัยเต้นมาแล้วไอ้เสียงมาลุงชัยมาลุงชัยเต้นลุงชัยเต้นค่ะ
ลุงชัยเต้น
เอาดีเนาะ